I made it กำลังจะถึงข้างล่างแล้วนะคะ ดีใจมากเลย คือตอนแรกแบบ ไม่มีใครเดินตามมาก็เลย อุ้ยเหี้ยหล่น <laughs> เฮ้ยมัวแต่อัดวิดีโอ นั่นไง เป็นเรื่อง มันเชนพาสซิ่งนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสิบนะห้านาทีรถจะออก เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินกันหนีไม่พ้นอะไรอย่างนี้ พิซซ่า นะคะก็ได้ไส้กรอกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินบนรถกัน
Ah, das geht schon. Das geht schon. Ich kenne das ja überall. Ich kenne die Strecke.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่เอ่อรถไฟแล้วนะคะ
Alle
Also ich würde diese Blade oder diesen Blade anschreiben und diese Zahir in Kopie, weil der Sponsor entscheidet da alles. Und dann sollte das bitte bestimmt nicht
Nächster Halt.
Und könnt ihr dann gerne noch mal das bestätigen. Und sonst machen wir es so. Okay, bei der vier drei acht sieben. Ja, vier drei acht sieben läuft alles.
Nächster Halt, next stop, Mittenwald. Vorsicht beim Aus- und Ein.
เป็นเมืองแบบว่าเงียบๆ สวัสดีค่ะ มาถึง Mittenwald แล้วนะคะ แต่ว่าเมืองมันเงียบมาก แล้วก็งงๆ ก็เลยเดี๋ยวจะมาขอ information ที่ Tourist Information Center นะคะ ซึ่งก็ถึงแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เมือง Mittenwald นะคะ พูดถูกไหมเนี่ยชื่อ บ้านเขาน่ารักมากเลยอะ เหมือนเป็นแบบว่าเมืองตากอากาศเลยค่ะ Hi guys, today I'm in the town, southern town of Germany, southern from Munich, and it's called Mittenwald. It's beautiful. อ่าสวัสดีค่ะ ต้องอย่างนี้เนาะ มาเที่ยวคนเดียว ข้างหลังเป็นภูเขา นี่ใช่ไหมให้ดูบ้านเขาสวยมากๆเจ้าของบ้านออกมาทักทาย เห็นไหมเนี่ย นี่บ้านนะคะ สวยมาก ขอถ่ายรูปกับบ้านหน่อย สวยสุดๆ ข้างหลังเป็นภูเขา ชิลมากๆเลยค่ะ ตามมา ก็จะมึนๆหน่อย มาเที่ยวคนเดียววันนี้นะคะ ก็กำลังจะไปขึ้นกระเช้านะคะ เห็นวิวข้างหลังไหมมากเลยอ่ะ ออกแนวเป็นแบบโฮมสเตย์ มีความกินข้าวในสวน แอบถ่าย แล้วก็เป็นวิวแบบนี้ เมืองตากอากาศชัดๆ ไปค่ะ เป็นทางขึ้นกระเช้านะคะ This is the cable car to the top of the mountain views and we'll walk there soon. เห็นมันแบบแสงวุบๆอย่างนี้ <laughs> มันค่อยๆลงมา ฮัลโหล เป็นที่ที่เงียบมากจริงๆ เหงาก็เลยต้องอัดวิดีโอแล้วก็พูดกับตัวเอง <laughs> เรากำลังจะขึ้นไปกระเช้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิวจะสวยขนาดไหน นี่นะคะก็เป็น route for hiking which I actually I don't have time today, so we're gonna take just this cable car to see on the top. And next time maybe yes, let's do the hiking.
Ich fand das schon
หินคือแหลมนะคะ โอเค น่าจะประมาณไม่รู้กี่นาที ก็จะถึงยอด <laughs> ความเดินเขาคนเดียวนั้น ช่างเปล่าเปลี่ยวใจ ฮัลโหล วันนี้นะคะ มาเดินเขาที่ Mittenwald นะคะ นี่ เป็นเมืองที่แบบว่า so quiet and calm อ่า ต้องรีบหน่อยเพราะว่ากระเช้าอีกสองชั่วโมงจะปิดขาลง <laughs> เจอกันค่ะ เมื่อกี้นะคะก็เพิ่งแวะทักทายคุยกับคนเยอรมันที่เขาขึ้นไปบนยอดเขาแล้ว เขาบอกว่าก็ไม่ยาก เอ้ย ก็ไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไป แต่ว่า the last part is very steep, so you have to secure yourself really well. ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า <laughs> จะรอดไหม ต้องรอดสิ หิมะอยู่เลย คือแบบ so steep โหดสัสโอ้ยไม่มีใครเลย But the view is so beautiful. I can't wait to get on top. Let's go. กูขอด่าตัวเอง ทำไมต้องพาตัวเองมาลำบากด้วยเนี่ยโอ้ยไม่มีใครเลย เขาชันมากๆ โอ้ย Hello once again ตอนนี้นะคะเราอยู่เหนือจากระดับน้ำทะเล สองพันสามร้อย something กิโลเมตรค่ะ ดิฉันแบกสังขารตัวเองนะคะ มาปีนเขา เอ่อ อยากจะบอกว่ายากสุดเพราะว่ามันชันมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าต้องใช้สลิง คือแบบต้องเอามือเนี่ยจับสลิงตลอดเวลา แล้วก็ยอดเขาเนี่ย คืออันนี้คือสูงสุดเลย อ่ะ เห็นสลิงไหม แล้วก็ไม่มีคนอื่นเลย ไม่มีใครเลย คือแล้วก็ cable car เนี่ยจะหมดสี่โมงครึ่ง ซึ่งหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เดี๋ยวจะต้องรีบถ่ายรูปแล้วก็รีบลง <laughs> เพราะว่ากลัวไม่มีใครแล้วก็โดนทิ้งอยู่ข้างบน อ่าเดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ นี่นะคะ I'm at the highest peak of the mountains and I climb up here like it's really really steep that you have to use this cable along the way and along the way and I don't know why, but there's no people coming with me. I think I'm a bit too late because one hour from now we need to go back to the cable car um, that will bring us back to the Mittenwald city. However, the view is stunning, right? But I'm a bit scared as well. <laughs> Oh my gosh, okay. My mind's... I'll sit here just a bit and then I'll go down. Oh my gosh. Once in a lifetime experience. Still snowing there. ตรงนู้นอีกแต่ไม่กล้าเดินไปบอกเลย จริงๆ พอแล้วตรงนี้พอ ขออยู่ในจุดตรงนี้พอ คือ That is the village. This mountain is so beautiful. ต้องลงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ ใกล้หน้าไปเนาะบางที อ่าให้คุ้มกับที่ปีนขึ้นมาหน่อย อ้าย ไม่ยากเท่าไหร่แต่ต้องใช้ตูดถูในการลงค่ะ I made it กำลังจะถึงข้างล่างแล้วนะคะ ดีใจมากเลย คือตอนแรกแบบ ไม่มีใครเดินตามมาก็เลย อุ้ยเหี้ยหล่น <laughs> เฮ้ยมัวแต่อัดวิดีโอ นั่นไง เป็นเรื่อง มันลื่นเนาะ อ่า ก็คือตอนแรกไม่มีใครตามมา ก็เลยแบบ ไอ้นี่ดีไหมนะ กลับดีไหมนะ ทางก็ดูแบบว่าชันมากๆ ทีนี้ก็เลยแบบเออ ต่อ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวและการปีนเขา แบบชมธรรมชาติอย่างแอร์อวบนะคะ ก็เป็นหนึ่งในคำแนะนำนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็น spot ที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ คำแนะนำก็คือสามารถมาทำ one day trip นะคะ อาจจะนั่งรถไฟมาจากมิวนิกซึ่งใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงไปและ สาม ชั่วโมงกลับนะคะ หรือจะสามารถมานอนค้างคืนก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเกสต์เฮาส์น่ารักน่ารักมากมายให้คุณได้เลือกใช้บริการเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ปีนเขาเสร็จนะคะ สามารถเดิน เล่นนะคะใน Old Town Mittenwald ก็ได้นะคะ ในหมู่บ้านเนี่ยจะมีทั้งพิพิธภัณฑ์นะคะ ไวโอลิน แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆ
แล้วนะคะเหตุการณ์ปิดหมดแล้วยกเว้นของ
ให้เราเดินชม แต่ว่าอยากจะบอกว่าแค่ชมการตกตกแต่งของร้านรวงเนี่ยก็เพลิดเพลินมากแล้วค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยน่ารัก
เมืองน่ารักมากเลยอ่ะ
มากๆเลย เนี่ยค่ะ เจ้าไวโอลินไม้นะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อันเก่าแก่ที่สุดของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ เนื่องจากที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นชุมชนแห่งแรกๆเลยที่ผลิตไวโอลินขึ้นมานะคะ มีพิพิธภัณฑ์กลางหมู่บ้านด้วยค่ะ หากใคร plan ที่จะไปเที่ยวเร็วๆนี้ หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับทริปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้ คลิปนี้ได้เลย ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้แอร์อวบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีและพบกันใหม่ค่ะ